ด้านฝั่งทีม Gladiator เริ่มต้นขึ้นแล้วฮะ
10 seconds.
Gladiator เดินได้ผม Falcon U Radiant
At last, Jax, the final battle begins.
สเตคีก็ซัดไปครับผม แทงโก้มา ดึงหนืดไว้สติ๊กกี้บอม วอยใส่ต่อทีครับ บอดี้บล็อกกันมาอีกเนี่ยนะสกิตเตอร์ในคีก็ถอยกันตอนนี้สลาด้าครับเดี่ยวพี่ลาจิโอก็สบายฮะมีวิสฟิลแล้วติปให้ด้วยเอ้ย แล้วติปให้พี่ลาจิโออ่ะ เอาเรื่องครับผมส่วนด้านล่างนี่สกิตเตอร์กาเซเลรีครับ เอาละฮะกาเดเตอร์เริ่มสั่นกลัว
A prize.
เซนที่ดักกันมาครับผมยังไงจับยกครับเทคชี่เข้ากลางโดนครับโดนล็อกขาโดดไม่ได้เทคชี่ ดีมคอยล็อกสามมาต่อครับแก๊งมา timing ดีจากครับมาลีนโทฟูเอสล่วงไปแล้วเซเลรีแตกพ่ายครับ double kill นั่นมาลีเลยอ้าว แบบนี้ก็ยาวสิครับทางด้านฝั่งทีมฟอลคอนนะ อร่อยเลยการ gank รอบนี้ เจอพลังมวลสารงานพลังวิญญาณ แบลซอฟมาอย่างนี้ไล่ไปครับสเนคิง เฟลลี่ไฟเออร์ผม ปั๊มแล้วก็กดล็อกพยายามจะหนีไม่พ้นครับโดนไซฟรีก็ปิดงานไป ตีไข่แตกไม่ได้ครับการีเตอร์ เพราะ damage เทคชี่ที่เลือกมาก็ไม่ได้ทำเกมแบบนี้ลำบากครับ ต้องรอเวล6ก่อนแล้วก็ไดก็ไปสติ๊กกี้บอมครับ โดดมาเลยหรือเปล่าก็คิปปิ้งเฟียครับไซเลนเวิร์ดไว้ก่อนแล้วแบลซอฟเกี่ยวเข้าไปใส่หน้าโดของ ATF ครับผมเดินตีสู้ครับตีสู้แบบไม่หยุดยั้งโอ้โหแต่คลิปปิ้งเฟียอยู่นานเหลือเกินกลางค่ำกลางคืนผมเขากด ulti ครับเพื่อ reset cooldown แล้วใช้ต่อฮะแล้วโบกใส่นั่นคลิปต่อด้วยครับเรียบร้อยฮะ มา gank ครับผมสำหรับเอสแล้วตอนนี้ดีมคอยล็อกยาวๆครับ จะหนักจะเต็มใส่เอมเบอร์แรมนั้นทิ้งไว้อ้าวโดนล็อกขาจากฟอร์ดไบครับของไมเดนโดดไม่ได้ก็ควิน อิลาซีออฟเข้ามาจีใส่ด้านเซเลรีครับดาลโยก็ของไม่มีฮะ
Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower.
จะมาบ้าจี้ช่วย protect อะไรนี่ตั้งใจฟาร์มกันต่อดีกว่าครับ เมื่อกี้เขากะ stun ช่วยไง ทุกอย่างจ่ายไปหมดแล้วมานงมานาหมดฮะ ไหลขึ้นไป
Dire's top tower has some radiant-shaped problems.
อันนี้ บีบมาสกิตเตอร์ครับ
Dire just fortified.
กดลดเกราะไปจังหวะนี้นากาล็อกต่อครับแล้วก็ลูดไปเลยฮะ แล้วเปิดคลิปปิ้งเฟียครับผมพยายามหนีครับเอสโอ้โห
Dire's top tower is under attack.
ลดกรอบของนากาแล้วก็ของด้านฝั่งสลาด้าผมเอ้าแล้วชิโอครับโดนดักอีกด้วยฮะในป่าครับ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to
ชาร์จมาอย่างนี้ไซเลนครับล็อกขาไปดีมคอยต่อ ฝั่งเดลิโยเรียบร้อยครับ แต่ควินจะเข้ามาช่วยครับแต่ก็ไม่ทันแล้ว
Radiant
พี่ลชิโอนี่โดนไป 0-3 แล้ว งานหนักจัด
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
มาครับ Regeneration ฝั่งนี้ เปิดมาครบร้ายผม ใส่ต่อ ด้านของฝั่ง SVL ถอยครับยังไงดี วาง proximity ไม้บอกเขาโยกออกทีนึงครับ ลุยระเบิดย้ำต่อ ชิวๆกันเลยทีเดียว เอสก็เอาไม่อยู่ฮะกับนั่นโทฟู แต่กลับไปโดนจี้ครับตอนนี้ หลักๆน่าจะเป็นโดนสลาด้า solo kill แล้วโดนย้ำรัวๆเรียบร้อยเลย จับยกมาจังหวะนี้ครับควินก็เซฟฟิสไปแล้วก็กระโดดถอยออกครับ ทางด้านไอ้จาคิโร่เรียบร้อยแล้วเซเลริ โดนแก๊งจาก ATF แล้วก็ไมเดนสเนคิง เปิดมาคลิปปิ้งเฟียก็ครอบไปครับ Proximity มายัดลงต่อรูบิกละลายฮะ ดีมคอยล็อกมา2ตัวจังหวะนี้ ยาวยาซัดไปเจอฟิซซิ่งฟิลโซนครับผมแต่ก็เบรกฟิซซิ่งฟิลไว้ได้ครับ ด้านของโทฟูโดนจี้ไปครับฝั่งนี้ปักเข้าแนวหลังมา แต่เวฟออกไปได้หรือเปล่าเวฟออกไปได้ครับทางด้านสลาด้าเข้ามากระทืบบอสลิทีนคลาสแล้วก็ลดเกราะ เดินตีกันตีเข้าไปครับยาวยาครับทางด้าน ATF โยกหลบแล้วตีไปครับหวดเน้นๆที่ยังด้านโดแล้วโยเรียบร้อย double kill นั้นสกิตเตอร์ไปเลย ด้านหลังนี้เอมเบอร์ครับผมควินจัดการมาลินไปได้เหมือนกันมีวาร์ปดักมาเป็นคลิต เป็นโบไปแล้วก็ก๊อปปี้ครับจับยกมาซิลิงเชนยันลงต่อสลาด้าบิงมาตีตีไม่อยู่ยังซิลิงเชนล็อกย้ำต่อยังไงดีฮะ ตีอีกทีเดียว ทีเดียวเน่งๆไปครับผมแล้วก็วิสฟิลใส่หน้าต่อฮะ วิสฟิลเหมือนจะทวงคืนด้านล่างได้แล้วใช่ไหมแต่ว่า ก็ไปโดนอีกรอบหนึ่งคือโผล่มาโดนแก๊งเรื่อยๆครับ one by one มันก็เลยทำให้ทางด้านฟอลคอนเนี่ยเริ่ม control map นะแล้วก็จี้ในป่าจัดการอาเคมิสรัวอาเคมิสนี่ 0-5 แล้วนะ ATF ครับโดนมาโคพลายโดนชุดใหญ่ไอผ่านครับไม่ได้ขยับครับเรียบร้อยพหนุ่มวิสฟิลแต่เขาก็จัดการโซโล่ท่านเอสไปแล้วนะแต่โดนดีมคอยไปครับคาป้อม2นะ พยายามจะเคลือบป้อม2ทำ damage แล้วแต่นากาเขาแทงป้อมได้ฮะ แตกพ่ายไปแล้วชิโอ ดันไปฮะตอนนี้ ATF จัดการนั่นโทฟูด้านล่างครับผม น่าจะเข้าโรชาหน่อยแป๊บหนึ่งนะผมเช็คเน็ต
Dire's middle tower is under
<laughs> ด้านล่างไล่ล่าหรือเปล่า PS ครับผมหนีพ้นไหม อุ้ย โดนตีทะลุ BKB ครับ ATF อยู่ด้วยฮะเรียบร้อย ไม่รอดครับผม
Time to hibernate.
ข้างนี้เอ็นสแนจับล็อกมาแยกล่างครับ ซัดยาวๆผม ฟิซซิ่งฟิลไถกันเข้าไปฮะ ทางด้านโทฟูเรียบร้อยครับ
Bottom tower is under attack.
แตกทุกเลนตอนนี้ ดีมคอยล็อกมาเน้นๆนะ เบรกลิงไปพยายามจะหนีโดนเอ็นสแนจับล็อกโดนไซเลนต่อฮะ ล็อกขาแบบไม่หยุดระแบซอฟได้ไอผ่านมาครับแต่นากาเซฟสวยครับสกิตเตอร์ เปิดหลับไว้ได้ผมโอ้โห แล้วยังไงจะออกล่าหรือเปล่าเอาร่างปอครับพุชเอาไว้ก่อนฮะสกิตเตอร์ หลับเซฟได้ดีครับ แล้วก็โดนโถมในป่าต่อซึ่งเลนอื่นก็ไม่ได้ดีนะกาเดเตอร์ตอนนี้ เวฟมาสตันครับโบกหายลดเกราะแบบเบิ้ม เวล18แล้วด้วยฮะลดเกราะไป20นี่คือจะกิโลบางๆแล้ว ด้านนี้ก็ลูดไปใส่เอมเบอร์เอมเบอร์ไม่ได้ขยับครับ solo queue ทางด้านของฝั่งเอมเบอร์ไปแล้ว ให้เจอบัตรตอนแล้วก็เอ็นสแนร์แล้วล็อกไปทำอะไรไม่ได้
Is under attack.
อันนี้คือ5ชั่วโมงนี่เหนือคาดจาก3ชั่วโมงว่าอื่นแล้ว เอเทียบจัดการเซเลรีไปครับแตกพ่าย
Radiant health immortality.
เอ็นสแนร์จับล็อกมา BKB ต้องบังคับจ่ายฮะเดี๋ยวไม่งั้นโดนลูดตายฮะพลังแห่งเอ็นสแนร์บัตรอน แต่มันมีร่างปลอมนากาไถระเบิดเนี่ย ทางด้านฝั่งฟอลคอนก็ไม่ได้กังวลเอาล่อซื้อกันแล้วชิโอแหลมมาฮะ กะว่าจะถอยไม่ได้ถอยครับเจอสลาด้าชุดใหญ่และดีมคอยล็อกมาติดฮะ ทางด้านฝั่งนี่ครับเอ็ดแล้วก็ควินโดดออกไปได้แต่เอ็ดครับออกไม่ได้ครับเรียบร้อยไปฮะ ดันบ้านต่อหรือเปล่าโดดมาตีใส่ครับเซเลรีครับแตกไปอีกหนึ่งฮะไม่สนใจระเบิดลุยเลยฮะทางด้าน ATF ขึ้นบ้านตี tower ไปฮะแล้วก็น่าจะเอา barrack ต่อทางด้านฟอลคอน ซิลิกเชนมานะครับผม ยกไปเทเลคนิซีครับจังหวะนี้แสดงจับล็อกต่อไงดีครับทางด้านปักเสียจิตไปครับผมยอมเสียครับมาโคพลายก็เปิดโซนมานากาต้องหลับครับผมเพื่อ reset ก่อนแล้วนี่ครับ BKB แหลมมาแล้วเชียวครับโดนเก็บคนเดียวคาหลับเลยหรือเปล่า โดนหลับโดนซันเปิดไปครับฟรีซิ่งฟิลครับโซนออกต่อสเนคิงและโยล่วงครับผมส่วนนั้นเอ็นก็ไม่น่าจะไหวครับผมสเนคิงยิงแปะดอกสุดท้ายครับแตกพ่ายครับ GG คอผมเป็นนั่นฟอลคอนชนะไปในเกมแรกครับ
Dire's bottom barracks is fallen.
Dire's middle tower, Radiant
เอาเรื่องอะ วันแห่งยักษ์ล้มหรือเปล่าวะเนี่ย มันๆกันไปได้เห็นความผิดพลาดครับ ของด้านกาเดียเตอร์กันบ้างครับ เลเซอร์พี่
10 seconds.
ATF มา อาม่าเดอะเฟรน อันนี้เกม 2นะไอ้พวกแบบ
5 seconds.
second place first place third place อะไรอย่างเงี้ย แม่งอยู่ตรงพื้นหมดอะ หลักฐานอยู่บน Google
Just get Radiant's bottom tower.
กลุ่มเพจสมัครเลสใน500อ๋อโอเคครับ เยี่ยมนะฮะ
Dire's top tower is about to fall. Radiant's bottom tower is under.
เอาเรื่องว่ะ มีอยู่5ทีม โอเคเลยครับ First blood มาครับผม
First blood, and here come the sharks.
ทางด้านฝั่งควีนได้มาจัดการนะเซคิงไปส่วนเอสครับผมก็จัดการคริสไปฮะ
Having a bad.
ด้านล่างผม ไมนิสกี้นี้ดูภาพอาจจะ360พอเห็นภาพ อะไรวะ ละเอียดเข้าไปผม แล้วก็เหยียบย้ำต่อทางฝั่งเอสครับเรียบร้อยฮะไม่รอดแต่ผมก็ไม่เคยเห็นระดับ Southeast Asia ว่าคุณอยู่ตรงนั้นน่ะ หรือผมจำไม่ดีวะ โค้ชชิปเปิดไปฮะ ใส่ต่อครับผม พาสมาฟิลเปิดดึงยับต่อเฮียทางด้านฝั่งโทฟูครับรอดหรือเปล่าไม่รอดครับผม ETF แพ็กเกมมาโถมฮะสักหน่อยแต่ยังดีถ้าไม่ได้เสียกังก้าครับ พอเลนเกี่ยวมาโดนยกมาจังหวะนี้ครับ เคลือบอีกแล้วแต่ไม่มี Winter Curse นะเสียอย่างเดียว หวานเย็นแล้ว ดีมคอยไหมครับ โดนไซเลนเปิดมา ทางด้านแมกนัทช็อคเวฟใส่ครับ
Dire's top tower has some
สกิตเตอร์โดนเอ็กมาแล้วโกชิปเลยครับ เต็มเต็มเน้นๆครับผมซุปเปอร์โนวาซัดลงต่อด้วยฮะเต็มเต็มอีกครั้ง RP ใส่ไข่มาจังหวะนี้เต็มข้อผมแต่ damage อีกนิดเดียวสับสเปนมาครับแล้วนั่นกังก้าไล่สับยต่อเลเซอร์ครับไล่วันอย่างนี้ดู damage สตาติกลิงครับทางด้านโทฟูดูดคืนแล้วผมเบรก damage ของด้านฝั่งเลเซอร์หน่อยดูดมาสุดปอดครับพาสมาฟิลเปิดไปกับแต่ก็ไม่ไหวครับ ATF ดีมคอยครับผมล็อกไปใส่นั่นดาราโยฮะ เวฟผ่านมาครับดาราโยเรียบร้อยฮะ เคยลงแข่งไทนี่ตบคนเดียว solo queue 20-0อะ RP เปิดครับWinter Curse ครับ save ได้สวย มารินก็เลยรอดแล้วดีมคอยฝากไว้อย่างนี้พาสมาฟิลดูดใส่นั่นเอสเลยฮะ แล้วโกชิปเคลือบถึกมาแล้วยกใส่เรือต่อครับทางด้าน ATF ไม่ได้ไดต่อหรือเปล่า เหมือนอยากจะต่อไหมฝั่งนี้อีคราได้ไปครับ พาสมาฟิลแปะไปที่เซเลรี ยังไม่ถึงตายครับที่มา active ด้านซูเปอร์โนวา แต่เขามาเจอ stack แล้วสเวน ก็สเตนเลยแล้วกันสกิตเตอร์โอ้โหแล้วในขณะเดียวกันจ่าย RP จ่ายด้านฝั่งนี่ฮะโค้ชชิปไปแล้ว ฟอร์คอนนี่แก้เกมดีจัด พาสฟิลใส่ไปนั่นโทโฟ เอ็กมาร์กดึงมาใส่มาซี่ได้โคเอเมสเคลือบไว้ครับแต่ลีน่าคอเสีย ATF ตายครับ เข้ามาก็จากวันนี้สเวนก็สเตนตีครับยังเหลือๆอยู่ฝั่งนี้กระชากไปเลยครับบอกใส่ป้อมสองครับเข้ามาลึกโดนคืนบ้างครับลาคูน่าเบชีก็ไป ด้านฝั่งสกิตเตอร์โดนเวฟดังสแลบยังไงต่อไฟเผาไฟมันร้อนไฟมันแรงฝั่งนี้เคาะทุบมาย้ำต่อก๊อปปี้สตันสวนไปก็โทฟู เรียบร้อยกันเลยส่วนเซรีก็โซนด้วยด้านฝั่งซูเปอร์โนวาฮะ ด้านปักก็วาร์ปกลับเลย อีคราไดเปิดไปครับโกชิปมาแต่วันนี้ จับตายปักไปไหนควิน
Dire's top tower is under attack. Radiant are scanning for enemies.
RP ไซเลนเปิดฮะกระชากมาป้อนนิดหนึ่งฮะ ใส่นั้นปักหลุดๆครับพิกออฟ ทางนี้เรามองภาพไปทางด้านฝั่งลิงเคนแล้วแหละ ทีมเนียล็อกไปอันนี้ ตันเปิดยามครับ พอเลนน็อกอัพไปก่อน ช็อคเวฟเปิดลากูน่าเบดเฮียสเนคิงล่วงฮะ แต่บีแซดคดีตรงหอการค้าก็เยอะเหมือนกันนะ ที่ได้ยินมาสมัยที่แบบคุมร้านเน็ตอะ อาสมาฟิลเปิดครับใส่ต่อก๊อปปี้สวนมา ATF แตกพ่ายผม ถอยมามาลีนครับ ลากูน่าเบสครับผม <laughs> วาร์ปกลับว่ามาลีน สตันเกือบโดนราชิโอส่วนกลางนี้ ATF ก็จัดการนัดเอสไปฮะ ยิบเหนียไปครับ นาดีมคอยผม เบรกลิงไปได้เดลโยตรงนี้ว่าเอ็กมาครับ แล้วก็ทอร์เรนสตอมรอแต่ว่าสกิตเตอร์ครับยอมจ่าย BKB หนีฮะไซเลนเปิดมาที่ไวเวน ไวเวนจะสวนด้วยวินเทอร์เคิร์ดได้นะเพื่อเซฟตัวเองครับแต่กริมเมอร์ครับหน่วงกันไว้แล้วก็สไตล์เลครับเฟดโบปิดทางด้านสเนคิงได้ฮะ14-6 ครับ เงินอยู่ที่ 7K สเวนจ่ายก็สเตนแล้วก็ BKB ไปแล้ว เอจิสครับผมราโยฮะ
Scanning for enemies.
ดิมคอยล็อกไปฝั่งนี้ก็สเตนพัดหน้าครับเซเลรี่หายครับทอร์เลสตอมเปิดมาจะโคเวอร์ไม่ไหวครับแต่เอ็กมาร์คา BKB ยังไงซี BKB หมดพอดีด้วยโดนทอร์เลนแล้วก็ฮอนทอสมาสกีเวอร์ครับผมแต่วินเทอร์เคิร์ดดักเรื่องกังก้าไว้ RP ครับเกี่ยวดึงไว้ก่อนจังหวะนี้ ด้านฝั่งสกิตเตอร์เรียบร้อยเจอดัลลิโยครับยิงยับเลยฮะสเนคิงก็ตายไปก่อนนะคนเปิดวินเทอร์เคิร์ส ได้ cooldown ไอ้ฮอนทอส Winter Curse ไปครับ ทางด้านรูบิกก๊อปปี้มาแล้ว Curse สวนไปครับเอา พี่ละโยแหลมตายครับผมทางด้านฝั่งควินจะเข้าไป save จะเข้าไปซัดครับผมโดนซะเองครับ และยังไงต่อครับละลายไปครับทางด้านดาเลโย เสียเอจีบอกส่วนควินก็ไต่ไปก่อนหน้าแล้วสับยาวครับใส่ด้านโทฟูครับกอสเซนส์ ยังไงซีใส่โคเซนอัพมาครับโบกครับโบกหายครับดาเลโย double kill นั่นสกิตเตอร์ไปครับ เมามันเลยแบบนี้ ยังอยู่อ่ะยังอยู่ เรียบร้อยเลยเจิมเลย เองนี่มันเจิมแม่นจริงโอ้โหสเวนซูเปอร์แมนด้วยครับ ชุดใหญ่เลยครับแบบนี้ จีก็ไปสไตล์อารีพยายามหนีครับ BKB วิ่งยาวๆฮอนทอน RP ครับ และ Winter Curse อีกแล้วครับโอ้โห นี่แหละพลังแห่ง team fight ยังไงต่อ stun ยัดไปที่แล้วโย อีคราได้ไปก่อนครับทางด้านฝั่งฟินิกซ์ฟินิกซ์ไม่มีไข่ครับอีก10วิ cooldown ครับ ทอร์เรสตอมเดี๋ยวไว้ก่อนแต่ด้านละโยครับเรียบร้อยโดนสกิตเตอร์ปาดฮะ ไงมาโดดออกครับโทโฟ ถอยลีโก้มาครับตี tower tier 2ก่อนเลยแล้วกัน อุ้ยโดนโอบก่อนนะครับไซเลนเปิดมา BKB เบรกลิงไปหรือเปล่าครับแล้วฝั่งนี้จี้ไปที่ละโยเลยครับลากูน่าเบรกครับ หาคน protect กันซะหน่อยครับทางด้านเลเซอร์ ATF ซันยับยับ RP เป็นแล้วจังหวะนี้โดนสวนด้วย Winter Curse ครับ ปักกระโดดยิงมาจังหวะนี้ใส่ด้านนันโยเรียบร้อยครับสเวนกอสเตนตีตัวแตกครับทั้งควินแล้วก็เอครับ อ้าว โลชาครับ
Radiant are scanning for enemies.
กำลังจะเกิดครับในอีก วิเดียวเท่านั้น เอามาโชว์นิดนึงครับเซเลริฮอนทอสเปิดมาไซเลนสตันครับยัดไปที่ท่านปักเรียบร้อยครับเอาละนับหนึ่งครับ ทางด้านกาเดเตอร์ เดี๋ยวใจชื้นกันสักหน่อยฮะ ได้เอจิตขึ้นบ้านด้วยนะเนี่ยกาเดเตอร์ comeback ด้วยเปล่า comeback is real MMR is gone RP ต้องรวบ5ตัว option มันเยอะดิทางด้านฟอลคอน มันมี ไวเวิร์นด้วยอะไรเงี้ย มีท่านเลเซอร์อีกลำบากเหลือเกิน หอนทอนไม่ติดครับสเวนซูเปอร์แมนชนเข้าหลังครับกอสเตนพัดนะฮะ หายเลยครับผมขี้1,600ครับ พี่เอสไปงัดว่าวครับ ตัดมานี่ซันเลครับผมแล้วก็เอสครับโดนไปครึ่งหลอดเลเซอร์จี้อยู่แล้วโดนดีมคอยครับ เอสครับยังไงดีแตกพ่ายหมดใส่ RP ไปแล้วแล้วตอนนี้โคเอมเบรสเคลือบด้านฝั่งสกิตเตอร์ไว้เสียจิตไปครับพี่ราชิโอนี้ซุปเปอร์โนวาเปิดโซนมาก็ไม่ดีเท่าไหร่ก็เซเลรี ตีลาชิโอไปครับลาชิโอครับไม่รอดครับ80 วินาที cooldown ครับตายเกิดส่วนด้านฝั่งนี้บทต่อควินก็หายไปอีกหนึ่งครับเซเลรีโดนไล่ครับผม ฝั่งนี้แช่ตัวเองครับเพื่อที่จะรีเลือดไปก่อนสเวนมาสเวน ลากมา stun ครับผมฟาดเน้นๆใส่เซเลรีเรียบร้อยทีมไวครับกาเดียเตอร์ หวานหวานเลยนะหวานหวานเลยนะเททิ้งทีเดียวครับหม้อคว่ำเลย ช็อตด้านล่างฮะไดลโยมีเอจิตเท่ๆบัตสโตนมาเพิ่ม AOE กันซะหน่อยฮะ ยกครับโลบิกมาต่อแหลมอย่างนี้สเวนกระแทกเข้าไปพัดหายไปหนึ่ง RP สวนมาแต่โดนวินเตอร์เคิร์ครับเบรกกันไว้แล้วทอร์เรสตอม ด้านฝั่งนี้สกีเวอร์ถอยมาก่อนครับยังไงดีฟินิกครับโดนกระสุนไล่หลังไปยังรอดได้แต่ด้านฝั่งเอ็ดไม่รอดครับผมโดน ATM แล้วก็สกิตเตอร์ครับยับยับสเวนกระแทกเข้าหลังอีกทีกด BKB สวนครับ ทางด้านนี้กระชากครับผมเดลโยต่อ เดลโยโดนดู damage จี้คาบอลแล้วครับจี้คาบอลไป double kill นั่น ATF ครับ เอาสุดครับผมแล้วตีบาแรกแตกไปไหลต่อกลางฮะ ก๊อปปี้พาสมาฟิล รูบิก ทอเลสตอมยื้อครับนั้นมีกระชากเข้าไปครับผม สายนั้น ATM ครับ เดินตึงไว้อยู่กดสตานิกครับผมแล้วก็พาสมาฟิล ไงครับซูเปอร์โนวามาไข่แตกอย่างรวดเร็วครับเจอท่านมาซี่เปิด ulti ต่อยครับหมัดรัวครับ good game well played ครับ เป็นนั่นฟอลคอนชนะ 2-0 เก็บแต้มเต็มๆอิ่มอร่อยจากนั่นกาลิเตอร์ไปฮะ เอาละยุติตำนานไร้พ่ายของด้านกาลิเตอร์ครับได้อยู่หมัดฟอลคอนเป็นฝ่ายชนะไป 2-0 ใสๆ ไง 29-17 นะเอาจริงๆคือจะชนะแล้วนะคือดูจากภาพนี่คือขึ้นแบบ high ground แบบใจเย็นๆก็พอนะโอ้โหแล้วพี่แกเขาร้อนจัดไงไปเข้าข้อ Winter Curse เลยเรียบร้อยเนี่ยนาทีที่ 30 ทุกอย่างครบหมดทั้งเลเวลทั้งการเงินทั้ง position นะทาง position ตัวเองกลายเป็นฟอลคอนเล่นง่ายครับ comeback กลับมามี item ได้ fight มี item ได้เล่นได้ข้อมูลมาว่ากาเดเตอร์สู้ไม่ได้แล้วใน team fight เขาเลยบดยับยับเลยฮะเหนือสิ่งอื่นใดยังไม่ไปถึง phase ลิงเคนนะก็โดนบี้ซะก่อนกาเดเตอร์ครับไม่มีลิงเคน อะไรเงี้ยวินเทอร์ไวเวิร์นอาจจะเล่นลำบากกว่านี้นะพี่ละโยเท่าไหร่36ครับงานหยาบจัดๆ GG กันไปฮะ 2-0 ฟอลคอน